กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าขา ผู้ที่อยู่ทางใกล้และทางไกลในประเทศและต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ กำลังรับชมคลิปนี้อยู่พี่น้องจ๋า มื้อก่อนพัชชาพาพี่น้องเย็บแบบเนาะพี่น้องเนาะ เย็บแบบกลีบกระพุ้งใบตองไปแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้พัชชาจะใช้เป็นใบลิ้นกระบือเฮ็ดกลีบกระพุ้งเนาะจ้า ใบลิ้นกระบือกะเหย่าน้ำพี่น้องจ๋า บ่ได้เด็ดมาผึ่งไว้เด้ เพิ่นอยากเหลืองเลยเห็นบ่ เพิ่นเหย่าน้ำ น้ำท่วมแล้วคือกันกับฮากเพิ่นเปื่อยนะพี่น้องจ๋า เฮ็ดแนวใดล่ะ คันเพิ่นตายก็ปล่อยเพิ่นตายแหล้วเนาะ สามต้นพุ้นนะพี่น้อง เหย่าเบิดสู่ต้นเลย เหลืองเบิดต้น ก็เลยเด็ดใบมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เสียดายจ้ะ เพราะว่าใบเพิ่นก็เริ่มร่วงเบิดแล้ว คันเพิ่นตายก็สิได้ปลูกเอาใหม่พี่น้องจ๋า พัชชาก็ปลูกมาว่า 4-5 ปีละ สามต้นนี่ฮะ น้ำท่วมมาแล้วเพิ่นเหย่าเนาะ อันนี้พัชชาบ่ได้หยิบให้เบิ่งเด้อจ้ะ กลีบแบบนี้ เพราะว่าพัชชาได้หยิบไว้แล้วเนาะจ้ะ แล้วก็เคยหยิบไปหลายคลิปแล้วพี่น้องจ๋า แต่จะมาหยิบกลีบกระพุ้งให้เบิ่ง เพราะว่าหลายๆคนยังพับกลีบกระพุ้งบ่เป็น พับกลีบกระพุ้งบ่งามเนาะ พับเฉียงมาแนวนี้จ้ะ พับใบลิ้นกระบือเฉียงมาแนวนี้เด้อ แล้วก็พับทบลงมาเป็นสามเหลี่ยมปุ๊บ จับตัวนี้กับตัวนี้ขัดกันปั๊บ เฮาก็สิได้เป็นกลีบกระพุ้ง นี่จ้ะ กลีบกระพุ้งแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็วางลงไปจ้ะ อันนี้พัชชาบ่ได้ใช้เข็มเด้อจ้ะ พัชชาจะใช้สเตปเปิลเลยเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดละเอียดเขาเจ้าก็จะใช้เข็มเด้อพี่น้องเด้อ ในการเย็บเอา นี่จ้ะ พับทบ จับกระพุ้งขึ้นมา นี่ กระพุ้ง กลีบกระพุ้งที่พัชชาเฮ็ดนี่ หัวเพิ่นจะมนๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หัวเพิ่นจะมนจักหน่อย แต่ก่อนพัชชาก็เฮ็ดแต่หัวแหลมนั่นแหละ กลีบกระพุ้งนะ บัดนี้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดแนวใด มาพิจารณาเบิ่งพี่น้องจ๋า จับกระพุ้งดันมาแนวนี้จ้ะ เอาตัวใต้นี่ดันขึ้นเทิงนี่ ตัวทางใต้นี่เห็นบ่ ดันขึ้นทางเทิง จับกระพุ้งกันไว้ หัวเพิ่นก็จะหมุนมาแนวนี้แหละ การเย็บแบบนี่สำคัญพี่น้องจ๋า สำคัญแนวใดบ่ สำคัญ ถ้าเย็บเบี้ยวก็เบี้ยวพี่น้องจ๋า ถ้าเย็บตรงก็คืองามเลยนะพี่น้องจ๋า นี่พับเฉียง พับทบเป็นสามเหลี่ยม จับกระพุ้ง เอาตัวข้างล่างนี่ดันขึ้นทางเทิงจ้ะ นะจ๊ะ เขาเอิ้นกระพุ้ง กลีบกระพุ้งจ้ะ จ้ะ นี่พับเฉียง พับทบเป็นสามเหลี่ยม นี่อันข้างล่างตัวนี้จับดันขึ้นข้างบนยกขึ้นจ้ะ เอาขัดกันนะพี่น้องจ๋า ก็จะเป็นกลีบกระพุ้ง ใส่สเตปเปิลแม็กลงไป ใผสนใจแม็กปากกว้างพี่น้องจ๋า เป็นแม็กเบอร์ 10 ใช้ดีแท้ใช้ดีว่าเด้อพี่น้องเด้อ 250 ส่งฟรีเก็บปลายทางพี่น้องจ๋า ลูกสเตปเปิลกล่องเล็กทดลอง 15 บาทพี่น้องจ๋า ใผสนใจโทรเบอร์ 0936934184 0936934184 เด้อพี่น้องเด้อ วางลงไปแล้วก็สเตปเปิลแม็กลงไปเลยจ้ะ พับเฉียง พับทบมาเป็นสามเหลี่ยม จับกระพุ้ง ถ้าใบใดเพิ่นแก่แฮงเพิ่นก็จะกรอบได้พี่น้อง ใบอันนี้ ใบกระบือนี่ ถ้าใบใดแก่แฮงก็จะกรอบ ก็ต้องผึ่งลมไว้ก่อน แต่นี่พัชชาบ่ได้ผึ่ง เพราะว่าต้นเพิ่นเหี่ยวแล้วพี่น้องจ๋า เหี่ยวเหลืองเลยนะ เสียดายบ่ ก็เสียดายคือกัน แล้วเฮ็ดแนวใดเนาะ น้ำท่วมแล้วก็รากเน่ารากเปื่อยเลย บัดนี้อันหม่องปลูกต้นลิ้นกระบือนี่พัดยังอันนั้นอยู่เด้ โอ้ บ่ได้ใบนี้ หม่องปลูกต้นลิ้นกระบือพัดยังน้ำหึมอยู่หั่นนะพี่น้อง ดูดออกอยู่ก็ยังหึมมาอยู่ จักมาจากทางใด ก็เรียง เรียงก็ง่ายๆ เวลาเรียงก็ได้พี่น้องจ๋า เรียงให้ตรง อันแรกหนึ่ง อันที่สองสอง อันที่สามสาม แถวที่สี่สี่ แถวที่ห้าห้า ไปแบบนี้เรื่อยๆ วิธีเรียงก็ได้เนาะจ้ะ ใบใดแก่ก็จะกรอบ ก็บ่ได้คือกัน แล้วก็ข้อควรเวลาเฮ็ดงานแบบนี้แล้วพี่น้องจ๋า ไม่ควรเอาไปแช่น้ำเด้อจ้ะ ใบลิ้นกระบือเด้อ เพื่อหลายๆ คนยังบ่ฮู้จัก ไม่ควรเอาไปแช่น้ำ เพราะว่าเอาไปแช่น้ำแล้วเพิ่นจะช้ำเลยพี่น้องจ๋า ให้เอาใส่ตู้เย็นเด้อ เวลาเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องจ๋า เป็นชิ้นงานแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เก็บใส่ถุงแล้วก็มัดปากให้เรียบร้อยและนำใส่ตู้เย็น หรือจะแช่ถังน้ำแข็งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ไม่ควรแช่น้ำเด้อค่ะ เพื่อหลายๆ คนบ่ฮู้จัก อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ พี่น้องจ๋า ผู้ใดฮู้จักไปแล้วก็ดีเนาะ เพื่อหลายๆ คนบ่ฮู้จัก พัชชาก็อยากมาบอก เพราะว่าเป็นประสบการณ์กับเจ้าของ เอาแช่น้ำไว้คืนเดียว ตื่นมาใบลิ้นกระบือช้ำเบิด แต่ถ้าว่ากรณีเราเอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องจ๋า หรือเราใส่ถังน้ำแข็งไว้นี่ อุ้ย อยู่ได้นานเป็น 10 มื้อพี่น้องจ๋า 10 วันจริงๆ บ่ได้เว้าเกินจริงพี่น้องจ๋า <laughs> ใช่ เพิ่นสิว่า อุ้ย เว้าโพด บ่ได้โพด เว้าอีหลี เป็น 10 มื้ออีหลีจ้ะ จ้ะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย พี่น้องจ๋า เย็บแบบกลีบกระพุ้งจากใบกระบือเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่เด้พี่น้องจ๋า ถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเนาะ คันว่าเบิ่งแล้ว อุ้ย สวยงามเด้ ถึกอกถึกใจเด้ ก็ฝากพี่น้องกดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พัชชาแหน่เด้อ พอสิได้เฮ็ดคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ หากว่าพัชชาสอนบ่เข้าใจ หรือพัชชาเว้าเร็วเกินไป เฮ็ดเร็วเกินไป หรือว่าเว้าแล้วฟังแล้วบ่ม่วนหูเด้ คำเว้าคำจา ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า